วันนี้เราก็มาหาเห็ดเหมือนเดิมใช่ไหมคะจุนโต ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันนะคะ มาค่ะเดินตามจุนโตมาเลยค่ะ ค่ะ เดินตามจุนโตมาเลยค่ะ ไปเราเราหาเห็ดตรงนี้กันนะคะ นี่ไง แม่เจอตรงโน้นไปดูดิ เดินไป เออ เดินไป ดีๆระวัง เห็นยัง เดินไป เห็นยัง เดินไปอีก เดินไป ไง เห็นยัง เจอยัง อืมค่ะข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดให้ดูหน่อย ไป
ดัง
นี่ค่ะเห็ดเรา
นี่ดังเจ้า
นี่ค่ะเห็ดเราค่ะ ตัวเห็นยัง นี่ค่ะ ตัวหยิบได้ไหม หยิบได้ไหม เออ ไหนดูดิ ดอกใหญ่ไหม นั่นแหละเออ
นักดูแก้ว
<laughs> หักหมดแล้ว ตัวเด็ดขา ไม่เป็นไร ปล่อยมันเอาขามันนะ
จากงูแก้
เออหักหมดแล้ว
ว
ไปถือดีๆ ไป อืม ไม่เป็นไร ไป ไปถือ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
นี่
เออ
นี่ตายยัง
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย นี่ค่ะ เห็ดที่เราได้ค่ะ
นักนี่แก้
ค่ะ
ว
เห็ดค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> มีไหม นี่ค่ะ เราก็เจออีกดอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่แม่จะเก็บนะคะ เดี๋ยวแม่เก็บให้
นี่น่าเด็ก
อันนี้แม่เก็บให้ค่ะ
ตา
ไหนดูดิ
นี่ดอก
ไหนดอกนะชี้จนจนชี้ก่อน ไหนจนเถอะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บ
น่างูแก้ว
เออ เดี๋ยวแม่เก็บให้ เดี๋ยวแม่เก็บให้ดอกหนึ่งเดี๋ยวแม่เก็บให้
นี่น่าเด็กดอกไม้
อืม แม่เก็บให้นะคะ ดอกนี้ค่ะ อืม
นี่ดอก
เออ เดี๋ยวแม่ถือแป๊บนึง แป๊บนึง ถือสองดอก ไหนชูขึ้นหน่อยสิ สองดอกเลยค่ะ นี่ชุนโตเด็ด ขามันหลุด ไม่เป็นไร ไป
ดังไง
เออ ไป หาเดินไป ไปทางนู้นมีไหม เดินไปทางนู้นอีก เดินมา เดินมา มาทางนู้นค่ะ เดินไปทางนู้น เดินไปทางนู้น เดินไป
ดัง
เออเดินไป
ดังดัง
อืม เห็นไหม ส่องดูตรงนี้ก่อนนะ เดินมาค่ะ เดินมา ค่อยๆเดินนะคะ
จักรเจียวงา
<laughs> ช้าๆค่ะ ใหญ่ยัง อ๋อนี่ยังไม่ใหญ่ค่ะ ยังไม่ใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวไว้มันใหญ่
ดังดังไงจ้า
<laughs> ยังไม่ใหญ่ค่ะปิดไว้ก่อนนะคะ
ดิใจจองอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวไว้ก่อนค่ะ
ดิใจจองอ่ะ
ค่ะไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเอาค่ะมาค่ะ
ก็ยาวกา
เก่งค่ะ อ่ะถอยมาค่ะ
นี่กา
<laughs> เห็ดค่ะดอกใหญ่ไหมคะ ดอกใหญ่เลยค่ะ
ดาโก
อืมอืมอืมก็ยังไม่ใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ยังไม่ใหญ่นะคะปิดไว้ก่อนค่ะ
ดิใจจองอ่ะ
อืมยังไม่ใหญ่ค่ะ
นี่
อืมอืม ยังไม่ใหญ่ค่ะ
หนู
อืม ตรงนี้สองดอกเลยค่ะ สองดอกค่ะเดี๋ยวค่อยเอานะคะ ปิดไว้ก่อนค่ะ อืม อืมเดี๋ยวค่อยเอามันยังตึงเล็กอยู่เดี๋ยวแม่หาดูก่อน มันยังเล็กอยู่
นี่นี่กา
เออนี่มันใหญ่อยู่ค่ะ
นี่นี่กา
ค่ะเกียรติจ้าเก่งค่ะเดี๋ยวไปทางโน้นมีอีกไหมเดินไป เดินมาทางนี้ เดี๋ยวแม่ส่องดูก่อน
หน้ากางงูก
มีหรือเปล่า อ่ะเปิด เปิดออกมา เปิดออกมีไหมเห็ดเปิดออก มีเห็ดไหมเปิดออก กี่ดอก จับดีๆเออหนึ่งดอกค่ะอีกดอกนึงนะหยิบเอา อีกดอกนึงหยิบเอาก่อน อ่ะอีกอันนึงไหนเห็ด เก่งค่ะอีกอันนึงหยิบเอา ยังไงอีกดอกนึง หยิบเอาค่ะ เอาอันเดียวเหรอ เอาหมดดิหยิบเอาอีกอันนึง อ่ะไม่เอาไม่หยิบให้ทั้งนั้น อืม
นี่ก็คุยกั
อืมเห็ดค่ะ
น
แม่หยิบให้
นี่ก็คุยกัน
เอาขามานี่
ตัง
มาเด็ดขามันก่อน
ตัง ออกงาน
อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยว กี่ดอกคะ กี่ดอก ไหนหามาดูดิกี่ดอก สองดอก
น้องกาก
ค่ะเก่งค่ะ <laughs>
น้องกาก
ค่ะเดินมา เดินออกมาดีๆ เออ เดี๋ยวหาอีกกันนะคะ รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่หามีไหมหาดูดิมีไหม มีหรือเปล่า
นี่นี่กา
เจ็ดขาไหน เห็ดไหม <laughs> ดอกใหญ่ไหมไหนดูดิ หายกขึ้นมาดู
งไง
<laughs> ดอกใหญ่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะไปไปหยิบไว้ตรงนู้นใหม่วางไว้ก่อน มาเดินมา
อีกัน
เปิดออกตรงนั้นมีไหมเปิดออก เปิดออกนะ เปิดขึ้นมา นั่นแหละหยิบได้ไหม เปิดออกเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดึงดึงเดี๋ยวไม่
หนังงู
เอาขามาก่อนนะมึงแน่ อืมหัวหลุดเลย
หนังงู
ไหนดูดิ ใหญ่ไหม
หนังงู
หัวหลุดเลย นี่ค่ะดอกเบลอเลยค่ะ <laughs> ไปเดินไปมีอีกไหม อืมไป มาเดินมาทีนี้เดินมา เดินมาทางโน้นเดินมาทางโน้น เดินมา เดินมาทางนี้เดินมา ไปเดินไป ไม่เก็บให้ดอกนี้ <coughs> ดอกใหญ่ โอ้ดอกไม่ใหญ่ เอาไม่ใหญ่ก็ เอาโลด <coughs> ดอกตะมุตะมิ อืม อืม ไป อืม ขา อืม หมดยัง ไหนกี่ดอกดูดิ ไป ไหนโชว์ดิเห็ดได้กี่ดอก ได้กี่ดอกไปเดินไปอ่ะ รอตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ ไหนเห็ดเอามาดูดิ เห็ดที่เราได้วันนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกหันหน้ามาไหนล่ะ <laughs> ไหน ไหนอยู่ไหน จนตัวกี่ดอก ฉี่เหรอ <laughs> ฉี่เป็นกางเกงไหม มาเดินมา อืม อืมเห็ดที่ได้ มามาเก็บไว้ เดินมา ไหนชูเห็ดสิ ใหญ่ไหม
น้ำน้ำ
อืม อืม อย่าไปใกล้ท่อไอเสีย ร้อนขยับมา ท่อไอเสียขยับออก
ใจใจเดียวกัน
อืม อืมมามามาเก็บมาเก็บไว้
เดี๋ยวก่อน
บายบายก่อนบายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ